สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บริเวณแยกสะพานเหลือง ด้านหน้าก็เป็นถนนพระรามที่สี่นะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นถนนบรรทัดทอง คลิปนี้จะพาดูถนนบรรทัดทอง เขามีการรื้อสายไฟแล้วก็สายสื่อสาร รองรับเป็นย่านสมาร์ทซิตี้ ขณะนี้ก็ได้รื้อสายสื่อสารแล้วก็สายไฟนะครับ ออกจากเสา ตั้งแต่ช่วงแยกสะพานเหลืองจนไปถึงแยกสะพานอ่อน ระยะทางประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร โดยในฝั่งทางเท้าด้านซ้ายได้รื้อออกทั้งหมด และจะมีการรื้อสายสื่อสารและสายไฟอีกฝั่งตามมา อาคารต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงนะ รีโนเวทใหม่นะครับ มีหลายหลังเลยนะที่กำลังทำอยู่ ผมจะเดินจากช่วงแยกสะพานเหลืองนะครับ ตามทางเท้าในฝั่งด้านซ้ายไปจนถึงแยกสะพานอ่อน ฝั่งที่ผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ไม่เห็นสายไฟสายสื่อสารแล้วนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ยังเห็นอยู่ แต่ว่าก็มีการเอาออกไปบ้างแล้ว อีกไม่นานนะครับ ก็คงหมดก็เห็นมีเสาไฟนะครับตั้งอยู่ แต่ก็ปราศจากซึ่งสายสื่อสารแล้วก็สายไฟ ถนนบรรทัดทอง ถือว่าเป็นแหล่งของนักชิมร้านสตรีทฟู้ดของคนรุ่นใหม่ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทย ชาวต่างชาติได้เดินเข้ามานะครับ เลือกทานอาหารกัน ในอดีต ย่านนี้ก็ถือว่าเป็นย่านขายอะไหล่รถยนต์ ตลอดจนอุปกรณ์การกีฬาทุกประเภท แต่ถนนสายนี้ก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นทำเลทองฝังเพชรสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารแห่งใหม่ของประเทศ ไม่ต่างจากเยาวราช ก็รองรับผู้บริโภคหลากหลายกลุ่ม ทั้งนักท่องเที่ยว นักเรียนนักศึกษา พนักงานออฟฟิศ ย่านบรรทัดทองนะครับ ปัจจุบันก็กลายเป็นถนนเศรษฐกิจสายใหม่ มีจุด tourist check-in แห่งใหม่ โดยสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือว่า PMCu ก็ได้เข้ามาจัดโซนร้านค้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ปรับปรุงพื้นที่รองรับให้เป็นย่านสมาร์ทซิตี้ ทางเท้าตอนนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ดูแล้วอีกไม่นานก็คงจะมีการปรับปรุง
ใครที่ชอบกินอาหารเกาหลีนะคะ save คลิปนี้ไว้ได้เลยมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็น
อาคารเก่าๆนะครับ ก็เริ่มทยอยปรับปรุงไปทีละหลังสองหลังนะ เมื่อก่อนผมผ่านไปผ่านมานะครับ แถวนี้ก็มีแต่ร้านเครื่องยนต์นะ ก็เต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริมถนนบรรทัดทอง หรือว่าตามซอยต่างๆ ซอยสามสิบสี่ ซอยสามสิบหก อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็จะมีร้านที่นำพวกเครื่องยนต์น่ะมากองกองไว้ ปัจจุบันก็ถือว่าเปลี่ยนไปมากนะครับ กลายเป็นร้านอาหารมากมายเลยนะ เป็นร้านแบบรุ่นใหม่ด้วยนะครับ ที่ออกแบบจัดหน้าร้านกันอย่างสวยงาม ก็เป็นเสาไฟนะครับ ที่ มองขึ้นไปก็ไม่เห็นสายสื่อสารแล้วก็สายไฟแล้ว อีกไม่นานนะครับ ก็จะต้องรื้อเสาไฟออกไปนะ ตรงข้ามผมเป็นซอยจุฬาสามสิบสองนะครับ จากตึกแถวนะต่อไปก็คงปรับปรุงนะครับรูปร่างก็คงจะเปลี่ยนไปนะ หลายท่านก็บอกว่าปัจจุบันก็คงหมดยุคของตึกแถวไปแล้ว ปัญหาสายสื่อสารที่รกรุงรังในพื้นที่ถนนบรรทัดทอง สวนหลวงก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบทั้งด้านความสวยงามและก็ความปลอดภัย สายสื่อสารที่ไม่เป็นระเบียบก็ทำให้พื้นที่ดูไม่น่ามอง เกิดอัคคีภัยได้ง่าย ล่าสุดทางกรุงเทพมหานคร กสทช สำนักงานเขตปทุมวัน ผู้ประกอบการกิจการโทรคมนาคม และสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือว่า PMCu ได้เข้ามาดำเนินการจัดระเบียบสายสื่อสารที่พาดบนเสาไฟฟ้าบริเวณพื้นที่สามย่านบรรทัดทอง แล้วก็สวนหลวง โดยมีพื้นที่มากกว่า หกร้อย ไร่ โดยได้ดำเนินการทั้งตัดและก็รื้อถอนสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานออกไปทั้งหมด ในการก่อสร้างโครงข่ายใยแก้วนำแสงใหม่ โดยได้บริษัท โปรเอ็น คอร์ป จำกัด เป็นผู้รับจ้างดำเนินการ ปัจจุบัน การติดตั้งโครงข่ายใยแก้วนำแสงก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมให้บริการแล้ว ซึ่งทาง PMCu ก็ได้ให้สิทธิ์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัด เป็นผู้บริหารจัดการการใช้โครงข่ายเป็นระยะเวลา สิบ ปี ผมเดินมาตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นๆนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ รถเริ่มติดขัดนะครับ โดยมากก็จะติดขัดในด้านฝั่งที่รถมาจากแยกสะพานอ่อนนะ มุ่งหน้าไปทางแยกสะพานเหลืองนะครับ ก็คือไปทางพระรามสี่ ก็จะติดขัดนะครับ โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วน กุ๊กขี้เมา ก็มีร้านนะครับ พวกร้านฮาร์ดแวร์อะไรอยู่นะ อุปกรณ์เกี่ยวกับใช้ในบ้านนะครับ ก๊อกน้ำ ท่อประปา กรุงเทพมหานครก็ได้เร่งรัดให้มีการนำสายสื่อสารลงใต้ดินให้เร็วนะครับ โดยได้ประสานงานกับทุกภาคส่วน นำสายไฟฟ้า แล้วก็สายสื่อสารนะครับ ลงดินไปแล้วกว่า เก้าสิบ กิโลเมตร เฉลี่ยปีละประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร อีกส่วนหนึ่งการจัดเก็บสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานได้ทำไปแล้วประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ตั้งเป้าดำเนินการนำสายสื่อสารลงดินปีละ สามร้อย กิโลเมตร โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ทางการไฟฟ้านครหลวงและหน่วยงานภาคีมีแผนนำสายสื่อสารลงใต้ดินทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง ระยะทางรวมกว่า ห้าสิบสี่จุดหก กิโลเมตร และยังจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เส้นทาง รวมระยะทางกว่า สองร้อยหกสิบเก้าจุดหก กิโลเมตร ทั้งนี้สายสื่อสารที่พาดบนเสาไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ได้ใช้งานทั้งหมดนะครับ มากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถนนบรรทัดทองนะครับ จากอดีตร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ ก็กลายเป็น ร้านค้าร้านอาหารนะครับ แบบสมบูรณ์แบบ เต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับ เปิดใหม่ๆมากมาย ผมเดินมาถึงบริเวณแยกสะพานอ่อนนะครับ ตรงนี้ ก็เริ่มมองเห็นสายสื่อสารนะครับ ด้านซ้ายเป็นถนนเจริญเมืองนะครับ ฝั่งตรงข้ามผมก็เป็นอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์นะครับ วันก่อนผมก็พูดผิดนะ ไปมองเป็นเก้าสิบปีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะเดี๋ยวยังไงจะแก้ไขนะครับบางทีก็เป็นบ่อยนะบางทีนั่งรถมานะครับมองแล้วมันมองไม่ถนัดไงมันโดนบังนะครับจากร้อยปีก็มองกลายเป็นเก้าสิบปี ทั้งที่ก็มาเคยรีวิวอุทยานร้อยปีแล้วนะครับเมื่อสองสามปีที่แล้วนะแต่บางครั้งมันลืมไง บางครั้งไม่ใช่คนในพื้นที่นะครับมองอะไรผิดพลาดได้ง่าย ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของอุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมมายืนฝั่งนี้ยังมองเห็นสายไฟนะครับเห็นสายไฟสายสื่อสารอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่แล้ว คลิปนี้พามาดูบรรยากาศนะเริ่มดีขึ้นมากแล้วนะครับบริเวณถนนบรรทัดทองนะหลังจากรื้อสายไฟสายสื่อสารนะครับตอนนี้ก็นำลงใต้ดินแต่ฝั่งด้านซ้ายนะครับจากสะพานเหลืองมาถึงแยกสะพานอ่อน แล้วก็จะรื้อสายสื่อสารสายไฟอีกฝั่งตามมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและท่านที่สนับสนุนช่อง vnp มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ